สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับผม สวัสดีครับผม พบกับสยามพิทบูลคลับนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี สบายๆนะครับ อี พี สบายๆนะครับ ปล่อยหมาวิ่งเล่นนะครับผม อ่าครับผม อ่าพักกินน้ำนะครับผม พักกินน้ำ พักกินน้ำนะครับ เดี๋ยวแนะนำเด็กๆเลยนะครับ แนะนำเด็กๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมชื่อฮันนี่นะครับผมฮันนี่นะครับผมอ๋อ ร้อนครับร้อนนอนแช่น้ำแม่งเลย อ่า มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่อคัพเค้กนะครับผมคัพเค้ก แล้วก็ตัวนี้ชื่อ คิงกาเนอร์ครับผมคิงกาเนอร์นะครับผมตัวนี้นะครับผม คิงกาเนอร์นะครับผมซันเดย์ฮันนี่ ซันเดย์ฮันนี่มานี่ ตัวนี้ชื่อซันเดย์นะครับผมเดินมาซันเดย์ ตัวอยู่เนี้ยก็เดินเนี้ยชื่อกำไรนะผมเพิ่งนอนเนี่ยกำไรนะฮะกำไร พร้อมหรือยัง พร้อมยังลูก พร้อมยัง ว้าย เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ ว้าย <laughs> พาเล่นลูกบอลแต่เช้านะครับ ยังไม่เท่าไหร่เลยพากันเหนื่อยละ ฮันนี่แหมฮันนี่แช่น้ำ อืมครับ ก็ ที่บ้านก็จะมีแค่ห้าตัวนะครับห้าตัวนะครับผม มีกันเนอร์นะครับผมมีกำไลนะครับผม มีคัพเค้กนะครับผมมีซันเดย์ มีฮันนี่นะครับผม ทั้งหมดนะครับ ก็เป็น อี พี สบายๆนะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผม ถูกใจคลิปนี้เพลินๆนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับ เนี่ยครับผม พร้อมยังกำไรพร้อมยัง กำไรพร้อมยัง กระเนอพร้อมยัง ฮะกระเนอพร้อมยังลูก วาย กาเนอร์ช้าสุด สมัยหนุ่มๆน่าจะเปรี้ยกว่านี้นะครับผมกาเนอร์นะฮะ ครับเค้กพร้อมยัง ครับเค้ก ซันเดย์ ซันเดย์ อันนี้โอ้ใครทิ้งระเบิดไว้ลูกใครทิ้งระเบิดไว้เนี่ยตรงเนี้ยอะ ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางเลย กำไร อ่ากำไรแม่สาวน้อยแปดเดือนนะครับตัวนี้แปดเดือน แปดเดือน ส่วนซันเดย์นี่จะ ซันเดย์นี่จะปีกว่าครับผมปีประมาณปีแปดเดือนครับผมปีแปดเดือนเก้าเดือนนี่แหละครับผมปีแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยฮะ ยังไม่สองขวบนะครับยังไม่สองขวบ ส่วนคัพเค้กนะครับผม ตัวนี้ สองปีกว่าแล้วนะฮะสองปีกว่านะครับผม ก็จ่ายลูกสองคอกไปแล้วนะครับ ว้าว จ่ายลูกสองคอกไปแล้วนะครับผม นี่กาเนอร์นะครับผมกาเนอร์ก็ เป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับผมของทางคอกนะครับผม กาเนอร์นะครับผม คิงกาเนอร์นะครับผม อ้วนไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยครับผมเหนื่อยนะฮะเหนื่อย เดี๋ยวให้ดูอีกสัก สักรอบสองรอบนะครับผมให้ดูอีกสักรอบสองรอบนะครับ ให้ดูอีกสักรอบสองรอบนะครับผม สนุกกันใหญ่ครับสนุกกันใหญ่ ก็ได้โอกาสนะครับได้โอกาส เวลาว่างวันหยุดก็จะ ให้เด็กๆเขาเต็มที่สักหน่อย เต็มที่สักหน่อยนะครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเด็กๆบ้านไหนนะครับผมมีกิจกรรมอะไรนะครับผมมาแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ เนี่ยฮะ ร้อนนะครับผมร้อน อันนี้ฮันนี่นะฮันนี่ ฮันนี่ ฮันนี่ ไปยัง พร้อมยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ อ่าพร้อม ซันเดย์มา กันเหรอ <laughs> ลูกบอลนะฮะลูกบอล <laughs> พร้อมนะครับพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดหลุดเกงหลุดกางเกงหลุด ไป ไป <laughs> เลย เลยลูกบอล <laughs> เลยลูกบอล เฮ้ยซันเดย์ได้ไว้ซันเดย์ได้ไว้ ซันเดย์ได้ไว้ซันเดย์ได้ไว้ ซันเดย์มามาให้พ่อมาลูกมา การเนอร์วิ่งวิ่งเลยลูกบอลนะลูก กับเค้กตามไม่ทันเลยฮันนี่ กำไร <laughs> ซันเดย์มาลูกมา ไป ไปไปพ่อมาอีกรอบหนึ่ง การเนอร์มานี่ เดี๋ยวก่อนดิลูกอย่าเพิ่งโดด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  โอ้ยเจ็บไปแล้ว เล็บเล็บใครก็ไม่รู้ ไป <laughs> โอ้รอบนี้กันเนอร์ได้นะครับเดมานี่เดมานี่เด <laughs> การเนอร์ได้นะครับผมรอบนี้การเนอร์ได้นะครับ มา no stop stop การเนอร์ no การ การ no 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 การเนอร์ อ๋อ การเนอร์ไม่ยอมปล่อยนะ <laughs> การเนอร์ไม่ยอมปล่อย โอเค เดี๋ยวพักยกก่อนนะครับผมพักยกก่อน พักยกก่อนนะฮะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ กิจกรรมนะครับผมสำหรับการออกกำลังกายให้เด็กๆนะครับผมก็ จะปาลูกบอลนะฮะปาลูกบอลนะฮะ การเนอร์นะผมการเนอร์ได้นะฮะ นอนเลยครับนอน <laughs> นอนเลยครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับผมเพลินๆนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมฝากด้วยนะครับผม ฝาก กดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผม แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ